คุณก็รู้ว่าผมไม่ถูกกับปัทวี ผมไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับมันเนี่ยตรงพอไหม
ตรงค่ะ แต่ยังไม่เคลียร์ การที่คุณขัดแย้งกับคุณปัทวี ไม่ได้แปลว่าดิฉันจะต้องมีปัญหากับคุณปัทวีด้วยนะคะ
ผมไม่อยากให้คุณเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องคนอื่น ตอนนี้ผมมีให้คุณคนเดียวนับดาว
ใครได้คุณเป็นแฟนคงตกนรกไปทั้งชาติ
คุณอยากลองตกนรกกับผมดูบ้างไหมล่ะ
ดิฉันไม่กล้าตัดสินใครเป็นเพราะข่าวลือหรอกค่ะ
งั้นคุณก็อย่าเพิ่งตัดสินว่าผมเป็นเสือผู้หญิงเลย
เรื่องนั้นคงไม่ใช่แค่ข่าวลือ เพราะดิฉันเห็นเองกับตา
สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ